สวัสดีจ้า แล้วก็พบกับเฮียกับช่องกินเฮีย กินกับเฮีย กินแบบเฮีย และเมนู สำหรับค่ำคืนนี้ของเราคือ ยำขนมจีนนะจ๊ะเฮียเนี่ยไม่รู้ว่าส่วนผสมของยำขนมจีนเนี่ยมันเป็นยังไงมีอะไรบ้างอะนะแต่ว่าอยากลองกินเพราะว่าร้านเนี้ยคือเรากิน อย่างอื่นแล้วมันก็อร่อยใช่ไหมแล้วเราก็ต้อง มาลองดู ว่ายำขนมจีนของเขาเนี่ยจะแซ่บหรือเปล่านะเอาแค่ว่าอร่อยเพราะว่าเราไม่รู้ว่ายำขนมจีนเนี่ยมันทำมาจากอะไรบ้างนะ หอมทีเดียวมีไข่มาด้วย ลุยกันจ้ะ ที่เห็นชัดๆตอนนี้คือ ปลา นะกับขนมจีนแน่นอนอยู่แล้ว <laughs> เพราะมันคือยำขนมจีนนะเนาะ คล้ายๆเหมือนกับเอาขนมจีนไปคลุกกับน้ำยาป่า โอ้ชอบกินฟองมัน ดี ก็แถมไข่มาด้วยฟองหนึ่ง รสชาติอาจจะไม่แบบ อาจจะไม่จัดมากอะแต่ใช้ได้อยู่ ดีแต่ยังไม่จัดมาก ยำขนมจีนของใครเป็นสูตรแบบไหนก็ มาแชร์กันบ้างนะตอนนี้ที่เห็นก็คือมีแบบ นี่มีปลาร้า มีปลา มีถั่ว ดีอยู่ดี ถ้าจัดมันอีกสักหน่อยหนึ่งนะ จะ <coughs> มันต้องกินกับไข่ใช่ไหม ปลาก็ออกเค็มหน่อยๆอ่ะ เหมือนบางเจ้าเขาจะใส่แบบหอมซอยอย่างนี้ด้วยป่ะ แต่นี้ไม่เห็นนะ ใส่น้ำปลาสักหน่อยหนึ่ง อะไรอย่ากินเยอะ ถ้าเค็มแล้วแบบจะอ้วนนะ มันจะบวมเค็ม ผสมเนื้อปลาไป คือได้ ไข่ดีไข่เป็ด ดีนุ่ม กัดโดนหอมอ่ะหอมหรือผักชีหรืออะไรเนี่ย กินแบบได้เลยอ่ะ ต้องกินคู่กับผักอะไรแบบ สักอีกอย่างสองอย่างอ่ะ ผักเป็นต้น ไข่แดง ยั่ว ไม่ได้แล้วนะ เอ แค่นี้ไม่พอยาไส้หรอก เฮียก็เลยสั่ง ตำป่ามาเพื่อช่วยให้ความหิวนี้มันหายไปและก็ เป็นสายตำป่า อย่างแท้ทรูนะก็จะมารีวิวว่า จะแซ่บนัวขนาดไหนนี่ลงไปเลยจ้ะลงไปเลย
ว้าว
มีหอยไหมเนี่ย น่ากินมาก เฮียสั่งเป็นตำป่าโคราชนะ เพราะว่าเราชอบสามรสอะนะเอาแล้วนาฬิกาที่ไหนปลุกกูเนี่ยโอ้ยร้านหมีหมึกน้ำพริกตำนะไอ้ ที่เราเคยสั่งเขาแล้วมีหอยวันนี้หอยมีหอย มีผักบุ้งเล็กน้อย เป็นผักบุ้งที่แบบเฮียไม่ค่อยชอบกิน ผักบุ้งแบบเต่ากินอ่ะ <coughs> แต่ก็ มีก็กินไป <coughs> ตำป่าเจ้านี้ก็คือใส่แบบเป็น ที่มีอันที่เฮียชอบหมดเลยก็คือแบบผักดงผักดองถั่วกระเฉดพวกปลากรอบอะไรเงี้ยซึ่งไม่ชอบแล้วเฮียไม่ชอบกินปลากรอบกับตำป่าอะไรเงี้ยถ้ามีหมูยอด้วยหรือว่า มีแบบอะไรนะเขาเรียกว่าผักกระถินน่ะเม็ดกระถินน่ะ เด็ด แต่แค่นี้ก็คือแบบได้แล้วนะอร่อยได้เลย ดี ร้านนี้แบบได้ สั่งเลยไปกิน หอยนะ ตอนแรกนึกว่าหอยเชอรี่ แซ่บสู คุณสั่งมาเป็นเพื่อนกันเหรอ ผักบุ้งเต่าคึมตัวนี้อร่อย เข้ากันสวย กรามขึ้น จ้ะ หอยนี่หยาบจริงๆ ของหอย แซ่บ ไม่มีแบ่งอะไม่แบ่งบอกเลย ปู เกลี้ยง <coughs> เดี๋ยวเฮียไปเล็มแห้นต่อ <coughs> ก็ยั่วกันไปกับ เมนูยำขนมจีนและตำป่า ความอร่อยอยู่ในระดับ 8 ได้เลยทีเดียวสำหรับร้านนี้นะจ๊ะ ใครที่อยากกินส้มตำแซ่บๆราคาไม่แพงมากร้านนี้เลยแนะนำนะจ๊ะหมีหมึกตำมีหมึกตำปิ๊กปุ๊กไป อยู่ซอย53พหลโยธิน53นะจ๊ะ ไปสั่งกัน แล้วมาแซ่บไปนำกันนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะจ๊ะเพราะหมดแล้ว เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวเฮียจะมากินอะไรรีวิวก็ ติดตามกันด้วยนะจ๊ะ ไปละเด้อ ไปแม่ ไปแม่ไปละเด้อ ไปละมาละมาละมาละเออมันเอ้ยไว้ อะลืออะลือ <laughs> อะไรวะ บายบาย